ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมวันนี้ผมมีประทัดนี่ครับผมอ่าประทัดลูกบอลแบบหนึ่งบาทแล้วนะผมเดี๋ยวผมจะมาจุดใส่ไอ้ตรงกล้วยเล็กๆนี่ให้ดูนะผมว่า ตรงกล้วยเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมนี่ครับผมพี่น้องฮะนี่ตอนนี้ผมได้เต็มตัวแล้วแต่ผมจะจุดทีละลูกนะผมเพราะว่าจุดแบบว่ามัดรวมกันแบบนี้คือมันไม่ติดแน่นอนครับผมมันติดแค่ลูกเดียวนะผมโอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอินโทรมา โอเคนะผมอันดับแรกนะผมมาเดี๋ยวเราเอาลูกข้างบนลงก่อนนะ อ่าแล้วก็ตัวนี้ครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจุด จุดตรงนี้เลยเนาะ นี่ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแผลกันนะผมมา โอเคพร้อมแล้วนะ เอาแป๊บนึงนะฮะ โอเค โอ้โอ้ติดไหม ไม่ติดโอ้โหทำให้ผมตกใจเอามาเอาใหม่ครับผม อ่านี่นะ โอ้โหพี่น้องครับ โอ้โห พี่น้องครับตอนนี้ผมหูผมอื้อไปหมดเลยนะฮะคือลูกเดียวมันก็ นี่ครับผมเละตุ้มเปละ ดูนั่นสิครับพี่น้องครับโอ้โหดูฮะ โอ้โหตอนนี้หูผมไม่ได้ยินอะไรละ นี่ไง จะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองกับไอ้ตัวนี้ดีกว่าเนาะ ต้นใหญ่ๆหน่อยแล้วกันอ่ะตรงนี้แล้วกันนะ นี่นี่นี่ โอเค อ่ะ เอาไว้ตรงนี้นะ โอเค หนีครับผม อ้าว ตัวนี้บักว่ะ บักเฉยเลยไม่กล้าเข้าเลยฮะ บักแบบนี้ แบบนี้เราไม่เข้านะครับผม ถ้าประทัดลูกไหนที่จุดไม่ติดแล้วเราไม่ควร เข้าไปอีกนะฮะ เดี๋ยวเรามาจุดตรงนี้ก็ได้ครับผมนี่ มา โอ้โห กลัวอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย มากลัวดิ โอ้ อย่างที่เห็นครับผม ก็จะประมาณนี้ฮะ เลยต้องเป๊ะเลยดูดิ นี่คือรอยจับประทัดนะฮะเราสามารถรู้ได้เลยเนาะ ว่ามันเป็นรอยจันมีดหรือว่ารอยจากอะไรแบบนี้นี่ไง โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ผมพี่น้องครับโอ้โหเละตุ้มเป๊ะหมดเลยนะฮะ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ